ครับเฮีย
เออกูไปก่อน
พี่เจมส์ พี่เจมส์
โอ้ยเหี้ย
ทำอะไรเนี่ย
มาหาพ่อมึงมั้ง
เนี่ยเป็นไส้อย่างเงี้ย
ก็กูเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยโอ้
แต่ผมเห็นพี่ตรวจแต่ชั้นนี้ชั้นเดียวนะ
เอาก็กูชอบฉันเนี่ย
ทำไมวะพี่
เพราะว่าฉันนี่มีเมียน้อยเยอะมากมาย
แล้วไงอ่ะ
แค่กูเดินผ่านฟังปุ๊บก็สิงแล้ว
พี่แม่งโรคจิตว่ะ
เฮ้ยอย่าเรียกว่าโรคจิตเรียกบ้ากามดีกว่า
โอ้
เออ มาทำอะไร
เออ พอดีว่าเฮียเขาสั่งให้ผมมาซ่อมท่อน้ำครับ เห็นว่า หลังบ่ายโมงไม่มีใครอยู่แล้ว
แล้วพี่เขาไปไหนอ่ะ ทำไมฉันติดต่อไม่ได้
ไม่ทราบครับ งั้นเดี๋ยว ผมออกไปรอข้างนอกนะครับ